ข่าวดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังหางานอยู่ในเขตแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะฮะตอนนี้บริษัท เอ เอส เอ็ม นะฮะเปิดรับสมัครรปภนะฮะลงหน่วยงานที่ มิตซูบิชิมอเตอร์นะฮะที่นิคมแหลมฉบังนะฮะรายได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อวันนะฮะชุดก็จะเป็นชุดหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ จะเป็นเสื้อ แขนยาวสีเทานะฮะพับแขนเสื้อขึ้นแบบนี้มีหมวกแก๊ปให้นะฮะ แล้วก็เป็นกางเกงคล้ายๆทรงทหารสีดำนะฮะแล้วก็ใส่รองเท้าคอมแบทนะฮะส่วนผู้หญิงนะฮะผู้หญิงตอนนี้ยังเต็มอยู่นะฮะหน่วยงานที่เปิดรับผู้หญิงจะมีตามคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิคลังสินค้าสนามบินดอนเมืองแล้วก็ตามสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะ ตอนนี้คลิปนี้นะฮะจะมาขอแจ้งรับสมัครรปภที่ มิตซูบิชิมอเตอร์อยู่ที่นิคมแหลมฉบังก่อนนะฮะรับอายุ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีนะฮะผู้ชายรับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะฮะวุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปแต่ถ้าป หก ต้องจบระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะสวัสดิการนะฮะก็จะมีเงินเบิกล่วงหน้าให้นะฮะ ห้องพักฟรีทั้งหมดสองเดือนนะฮะในห้องจะมีเบาะนอนมีพัดลมให้ส่วนหมอนและผ้าห่มให้เตรียมมานะฮะ อาหารระหว่างฝึกอบรมฟรีนะฮะอบรมทั้งหมดสี่วันนะฮะจะอบรมที่ ศูนย์ฝึกอบรมอยู่ที่แหลมฉบังนะฮะเดี๋ยวผมจะส่ง location ให้อีกทีทางไลน์นะฮะ ก็ใครที่มีทพเจ็ดหรือว่าทพสิบสองนะฮะก็ไม่ต้องอบรมใหม่นะฮะมาปฐมนิเทศแค่วันเดียวนะฮะก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะมีทุนการศึกษาบุตรเรียนดีให้ด้วยนะฮะตรวจสุขภาพประจำปีมีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุแล้วก็เงินเดือนจะออกทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบกรุงไทยนะฮะ มีช่วยเหลือค่าเดินทางนะฮะสำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะฮะให้เก็บตั๋วรถไฟเก็บตั๋วรถทัวร์ไว้ด้วยนะฮะสามารถเบิกคืนได้สูงสุดห้าร้อยบาทนะฮะ มีค่าใบประกอบวิชาชีพทพเจ็ดและก็ทพสิบสองให้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆที่สัมภาษณ์ผ่านนะโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจสมัครรปภนะฮะอยู่ในนิคมแหลมฉบังนะฮะตอนนี้เปิดรับยี่สิบอัตรานะฮะเต็มแล้วเต็มเลยนะฮะรีบๆเลยนะฮะรายได้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทต่อวันนะฮะ ลักษณะงานนะฮะก็คอย เดินตรวจภายในบริเวณนะฮะ ภายในบริเวณรับรับผิดชอบของเรานะฮะจะเป็นโรงงานประกอบรถยนต์นะฮะมิตซูบิชินะฮะเฝ้าตามป้อมคอยโบกรถเข้าออกนะฮะเฝ้าตามลานจอดแล้วก็คอยเดินสแกนจุดภายในบริเวณที่เรารับผิดชอบนะฮะก็ลักษณะงานประมาณนี้นะฮะจะมีกะเช้ากะดึกกะเช้าเนี่ยจะเข้างานทั้งหมดอ่าสิบสองชั่วโมงนะฮะกะเช้าเข้าเจ็ดโมงเลิกหนึ่งทุ่มกะดึกเข้าหนึ่งทุ่มเลิกเจ็ดโมงเช้านะฮะทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะจะเปลี่ยนกะทุกสัปดาห์ถ้าวันหยุดเราไม่หยุดก็สามารถมาทำ โอ ที ได้นะฮะ และถ้าวันทำงานของเรานะฮะตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะก็จะได้สองแรงนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะฮะที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรือถ้ายังไม่สนใจหน่วยงานนี้นะฮะก็มีหน่วยงานอื่นๆให้ลงทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการเลยนะฮะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าตามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีท่าอากาศยานดอนเมืองนะฮะตามหมู่บ้านนะฮะ โอเคนะครับใครสนใจหน่วยงานแบบไหนนะฮะก็สามารถแจ้งผมเข้ามาได้เลยนะฮะ ติดต่อผมโดยตรงนะฮะได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคลิปนี้นะฮะ และอย่าลืมนะฮะ มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะช่วยกดแชร์ให้กับเพื่อนญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้นะฮะแชร์ออกไปเพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ